คืนนี้ พระจันทร์ส่องสว่าง ผ่านหน้าต่างห้องของเมคา เด็กชายตัวน้อย นั่งจ้องพระจันทร์อย่างเงียบงัน คิริน ทำไมพระจันทร์ถึงสว่างขนาดนั้นนะ คิรินยิ้มพลางส่ายหางเบาๆ ก็เพราะพระจันทร์สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ยังไงล่ะเมคา ทันใดนั้น ลูกแก้ววิเศษของคิรินส่องแสงทอง ล้อมทั้งคู่ไว้ในฟองแสงใส และพาพวกเขาลอยขึ้นไปช้าๆ ผ่านก้อนเมฆ ดาวระยิบ สู่ฟากฟ้าที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ เราจะไปที่ไหนเหรอคิริน ไปหาพระจันทร์เพื่อดูความลับของมันกัน
ฟองแสงค่อยๆหายไป เมคาในชุดนักบินอวกาศ นั่งอยู่บนพื้นสีเทา โลกกลมสีน้ำเงินลอยอยู่ไกลออกไปในความมืด ที่นี่คือดวงจันทร์จริงๆเลยเหรอ ใช่แล้วเมคา ที่นี่แหละ ที่นีลอาร์มสตรองเคยเดินเมื่อปี 1969 เลยนะ เมคายิ้ม แล้วเขียนลงในสมุด Dream Log ของเขา วันนี้ฉันได้มาถึงบนดวงจันทร์
จีซัน amulet ของคิรินสว่างขึ้น โฮโลแกรมสีทองลอยออกมา แสดงภาพโลกและดวงจันทร์หมุนรอบกันอย่างอ่อนโยน ดวงจันทร์ดึงดูดน้ำทะเลบนโลก ให้เกิดน้ำขึ้นและน้ำลงทุกวันเลยนะเมคา เด็กชายมองภาพนั้นด้วยตาเป็นประกาย แปลว่า เวลาน้ำทะเลขึ้นลง เราก็เหมือนได้ทักทายพระจันทร์ใช่ไหม ใช่เลยเมคา ทุกคลื่นคือลมหายใจของโลก ที่ส่งถึงดวงจันทร์ยังไงล่ะ
แสงสีทองจากจี้ของคิริน ค่อยๆจาง เมื่อทั้งคู่กลับมานั่งในห้องนอน พระจันทร์ยังส่องแสงอยู่บนฟ้า แต่หัวใจของเมคาอบอุ่นกว่าเดิม คืนนี้พระจันทร์คงยิ้มให้เราอยู่แน่เลยคิริน และคงรอฟังเรื่องเล่าของเราใน Dream Log เล่มนั้นด้วยนะ
A different magical intro jingle for a children's fantasy story starring series called Kirin's Cosmic Tales. A cute young female voice sings clearly, Kirin's Cosmic.